เขาว่ากันว่า
走过剑门关，人生无难关 ใครที่ผ่านด่านเจี้ยนเหมินกวนแล้ว ชีวิตจะเจออะไรก็ไม่มีความยากลำบากอีกต่อไป เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ ทางเดินตรงนี้ทั้งสูงทั้งแคบทั้งอันตราย ซึ่งทางเดินที่แคบที่สุดกว้างเพียง 15 เซนติเมตรเท่านั้น เจี้ยนเหมินกวนเป็นด่านป้องกันที่สำคัญในยุคสามก๊ก ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองGuangyuanในมณฑลเสฉวน คนสมัยก่อนเรียกที่นี่ว่า
古蜀道
ตัวซูนะครับมาจากชื่อย่อของเสฉวนนั่นเอง ซึ่งในการเที่ยวเจี้ยนเหมินกวนนี้นะครับฝูจะขึ้นกระเช้าทั้งหมด 2 รอบ ค่ากระเช้าจุดละ 50 หยวนต่อเที่ยว ระหว่างทางขึ้นกระเช้าที่ 2 จะมีจุดถ่ายรูปที่เห็นวิวภูเขาสวยงามมาก เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ทุกคนนิยมมาถ่ายรูปกันครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงอีกหนึ่งจุดชมวิว ซึ่งสะพานกระจกแห่งนี้สูงจากพื้นดิน 200 เมตร สูงจากพื้นระดับน้ำทะเล 1,100 เมตร
ที่นี่นะครับถ้ามาฤดูหนาวก็จะมีหิมะให้ชมนะครับ ถ้ามาฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยก็คือจะเห็นแบบใบไม้เปลี่ยนสี ถ้ามาช่วงนี้คือมันก็จะเห็นแบบความเขียวชอุ่มของใบไม้นะครับ
และตอนนี้เราก็เดินมาถึงวัดเหลียงซาน ภายในวัดนะครับจะมีต้นไม้ที่อายุมากกว่า 1,520 ปี ในวันที่อากาศสดใสเสารอบต้นไม้แห่งนี้นะครับจะมีความแห้งเป็นพิเศษ ถ้าวันไหนคาดว่าจะมีฝนสีมันจะเข้มขึ้น และข้างๆต้นไม้จะมีบ่อน้ำในช่วงฤดูหนาวจะไม่แข็ง และช่วงฤดูฝนน้ำก็จะไม่เอ่อล้นออกมา ตอนนี้เรามาถึงสือซุนเฟิง มีความสูง 79 เมตร จุดนี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายหน่อไม้ที่โผล่มาจากพื้นดิน
ครึ่งทางแล้วทุกคนอีกนิดเดียวจะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว
และในที่สุดนะครับฟุกก็เดินมาถึงด่านเจี้ยนเหมินกวน ด่านนี้สร้างขึ้นครั้งแรกโดยจูกัดเหลี่ยง มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,700 ปี แม้จะถูกทำลายและบูรณะหลายครั้ง แต่ก็ยังคงรักษาไว้ได้ แม้ผ่านศึกสงครามมาหลายร้อยครั้ง และด่านนี้มีคำกล่าวว่า อีฟูตังกวนว่านฟูโม่คายหนึ่งคนเฝ้าด่านหมื่นคนไม่สามารถฝ่าด่านเข้าไปได้
ทุกคนครับนี่คือรูปที่เราไปถ่ายมานะครับ เมื่อกี้ได้มาแล้วเป็นแบบนี้พวงกุญแจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการรูปใหญ่อะรูปละ20 หยวนนะครับ เราถ่ายมา 2 จุดเราก็ได้ 2 รูปนะ 40 หยวน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ปุ้ง